ดี FC ครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเอากล่องใหม่นะครับ PSI S2X ใหม่เลย ไปใส่กับจาน C band ตอนนี้ผมย้ายมาใส่จาน ku band เลยนะ ใส่ตามเดิมนะครับ เสียบสายสัญญาณอะไรตามเดิม เปิดทีวี เปิดกล่องนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบกล่องนะครับ เสียบกล่องก่อนนะครับ เปิดทีวี เปิดแล้ว อันนี้จะเป็นช่อง AV 1 ครับ ถ้าใครใส่ HDMI ก็ใส่ HDMI ไปนะครับ ที่สำคัญครับ จาน ku band ที่ผมมาย้ายใส่เนี่ย สัญญาณมันแรงมากครับ ผมปรับไว้แรงแล้ว มันก็จะอัปโหลดเหมือนกันเลยนะครับ อารมณ์เดียวเหมือนกันเลย เพื่อนไม่ต้องไปทำอะไร ก็รอให้มันเสร็จ แล้วก็ดูได้เป็นปกตินะครับ ที่สำคัญเลยก็คือแค่สัญญาณต้องแรงนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนจะทำการซื้อกล่องใหม่มาใส่ สัญญาณต้องแรงที่หน้าจานนะครับ ต้องเช็คอินโฟแล้วสัญญาณแรงครับ ถึงจะทำการซื้อมาใหม่ได้ อย่าไปโทษกล่องนะว่าติดตั้งอะไรไม่ได้นี่ ดูคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ให้มันโหลดอะไรเสร็จก็มันก็ออกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เมื่อเสียบปลั๊กได้สัก มันก็จะดูได้เป็นปกติแบบนี้นะครับ อารมณ์เหมือนเดียวกันที่เราไปเสียบกับจานตะแกรงเลย เอาสรุปง่ายๆเลย ใครไปซื้อกล่องใหม่ๆ แล้วก็จะเอามาใช้กับจาน ku band นะครับ เอามาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็สัญญาณต้องแรงนะ ต้องรู้ด้วยว่าสัญญาณแรงเท่าไหร่ก่อนจะใส่ครับ ถ้ามันใส่แล้วไม่ได้ ให้เอาไปเสียบจานตะแกรง C band ก่อน แล้วค่อยมาใส่ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ